อันนี้ตัวอะไรวะฝนตกพี่น้อง จื้นแชะ นี่อยู่แคมป์คนงานเนาะค่ะ แต่เสียงดังหน่อยจักหน่อยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าให้ช่างเพิ่นมาดูเครนให้เนาะเครนพัง ตัวอะไรนี่ หันมานี่ หันมานี่ ตัวอะไรว้าย อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ อ้วนๆ ว้าย ตัวอะไรนี่ ตุ่นหรือเปล่า ตุ๊กตุ่นหรือเปล่า ไปละ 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 พี่น้องจ้า อันนี้คือเลือกเด็ดออกจากใบไม้แล้วนะจ๊ะจะเป็นลักษณะนี้ เพิ่นก็สิเขียนกันต้องๆแต้งๆจังซี่นะคะห้อยกัน ห้อยกันแบบนี้ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเด้อ เพิ่งเด็ดออกจากใบไม้ค่ะ จะประมาณนี้เนาะค่ะ จะห้อยกันเป็นปุ่มเป็นปุ่มจังซี่ แต่ตัวใหญ่มาก ตัวเขาแบบ เขาอ้วน นี่ค่ะ เพิ่นสิห้อยกันแบบนี้ นี่ห้อยกันแบบนี้ ถ้าเขาขัวเสร็จแล้วจะเป็นสีเหลืองนะคะ ขัวแล้วจะเป็นสีเหลือง นี่ ประมาณนี้นะคะ อร่อยค่ะ หอม กลิ่นคือหอมใบไม้อะค่ะ หอมใบคล้ายๆใบขี้เหล็กอะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นโลเหมือนกันค่ะ โลละห้าร้อยนะคะ บ้านนี้ ยังไม่ได้เก็บออกเยอะ ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะคะ เอาไปล้างน้ำก่อน นี่เขาก็จะเป็นปุ่มเป็นปุ่มสิไหมคะ ประมาณนี้ มานี่ มานี่ อย่าไปทำแก้วมาเร็วๆ นี่ค่ะ เร็วๆเร็ว ประมาณนี้นะคะ นักค่ะ แด่นี่นะ พี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ค่ะ อันนี้เป็น เป็นตัวหนอนของ ของไอ้ที่อยู่นำต้นผักขี้เหล็กเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็เป็นแด้เด้อค่ะ คืออร่อยมากนะคะ เห็นอย่างนี้คืออร่อยมาก ที่บ้านขายโลละสี่ร้อยถึงห้าร้อยนะคะ อันนี้ อันนี้เขายังบ่ทันได้เป็น เป็นนางนะคะ อันนี้เป็นบ่งที่เพิ่นว่างอโตแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่จะถ่ายให้ดู มื้ออื่นเพิ่นก็สิเป็นดักแด้เนาะค่ะ ดักแด้แล้วก็ อ่า ฟักโตออกมาเป็นผีเสื้อนะคะ แต่ว่ากินได้ค่ะ อร่อยด้วย อันนี้โลละประมาณ สี่ถึงห้าร้อยค่ะ แต่บ้านนี้เพิ่นกินกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ กำลังจับเนาะค่ะ อันนี้คือเพิ่นงอแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่ยังเป็น เป็น เป็น เป็นแมงกะบงอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เป็นบงอยู่เนาะ อร่อยจริงค่ะ ซิมเบิ่งเด้อค่ะ แต่ก็ขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> ไตแมงจีนูนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่จะพามาดูอ่า ที่เขาเป็นดักแด้แล้วเนาะ แต่ว่าอร่อยจริงค่ะ นี่มากิน นี่จ้ะ เพิ่นจะอยู่ อันนี้มันอยู่ต้นคูนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คืองอตัวแล้ว เห็นบ่คะ นี่นี่นี่ ฮะ
ต้น ดูกับนี้ที่ง้อหลาย
มี หลายอยูนบ่ นี่ค่ะ อันนี้คืองอตัวแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ อันนี้คือยังมงอเนาะค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่จะถ่ายให้ดูว่าเขาเป็นดักแด้เป็นยังไงเนาะ ไปต่อกันเลยค่ะ โอ้ อันนี้ซอยแมงกีนูนค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แมงกีนูนน้ำดอกคูณเนาะค่ะ คนจะมาแล้วค่ะ แต่นี่โอ้ อันนี้ก็มีสานี่นี่ไง ตัวหนึ่งนี่นี่งอตัวแล้วนี่ เยอะอยู่เยอะอยู่ เดี๋ยวนี้จะเก็บให้ดู หัวอื่นเนาะค่ะ เออเออเออมดแดงกัดข่อย เออเอออันนี้แมงกีนูนค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แมงกีนูนแดง นี่การแต่ละมือได้หลายเห็นเด้ <laughs> นี่น้ำต้นอันนี้ก็มีสาพี่ กำลังจับเลย นี่เป็นดอกคูณเนาะค่ะ โอ้เฮ้ย ยังบ่งเพียหลายอยู่นี่ พี่น้องจ๋าหลังจากเพิ่นเป็นอ่าตัวหนอนเนาะค่ะแมงกะบงแล้วก็เพิ่นก็สิงอโตนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแล้วก็จะเข้าฝักแบบนี้ค่ะ อันนี้คือกินได้นะคะ โลแพงด้วยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่กะกะบ่รู้ว่าทางอื่นกินคือบ้านนี้บ่นะคะ แต่ว่าบ้านนี้เขาพากันกินกันเนาะค่ะเนาะประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเขาเป็นฝักแล้วค่ะ อีกสักสองสามวันเขาก็จะเป็นผีเสื้อแล้วนะคะ เป็นผีเสื้อแล้วก็ไข่แล้วก็ตายนะคะ เพราะว่าพวกนี้อยู่ได้บ่ดนค่ะ วัฏจักรของเขาคืออยู่ได้แป๊บเดียวนะคะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เนี่ย คือเขาอยู่ได้แป๊บเดียวเขาก็ตายเนาะ อันนี้ นี่จ้ะ อันนี้คืออร่อยนะ ประมาณนี้นะคะ ว่าเราไม่สามารถถ่ายตัวผีเสื้อให้ดูได้นะ เขาบินอยู่เทิงฟ้าถ่ายพระท่านดอก นี่ค่ะ สิประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันนี้คือ พอเป็นหนอนแล้วก็ตัวหนอนแล้วก็งองอแล้วก็ ตัวงองอเนาะค่ะคดคดตัวงองอคดคดแล้วก็ ลงมาอยู่น้ำใบไม้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาจับไปตามพื้นใบไม้นะคะ เนี่ย เอาไปคั่วแซ่บหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เมื่อวานนี่เยอะค่ะ เมื่อวานเก็บได้เยอะมาก ห้าหกโลเนาะ แตกก็มี
มาเด้อค่ะ มาเก็บแมงต้นเต้น
<laughs> บางเปิงบ้านก็เอิ้นแมงตอนแต้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่บ้านนี้ก็เอิ้นแล้วแต่คนเนาะค่ะ เอิ้นดักแด้ บางคนก็เอิ้นแมงตอนแต้นจั่งซี้เนาะค่ะ เวลาเก็บเราก็เก็บตรงนี้นะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจ้ะ ฉีกออก ฉีกข้างหางออกสิเนาะค่ะ ตัวเพิ่นจั่งบ่ขาดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฉีกแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยจ้ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เวลาเก็บต้องเก็บแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยจ้ะ คือตัวเขาจะไม่ขาดเนาะ ประมาณเนี้ย ใน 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 ในใบจานเนี่ยเพิ่นจะเก็บง่ายเนี่ยจักหน่อยค่ะ เพราะว่าใบเพิ่นแข็งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ประมาณนี้นะคะ เนี่ย
เฮ้ย อืม อืม
โอ้ยุงเยอะเลยเนี่ย ยุงกัด เก็บอย่างเงี้ยค่ะ